ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง แล้ววันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ จะตรงกับวันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนจะข้ามไปวันพรุ่งนี้เป็นวันหวยออก <laughs> ได้เลย มีใครได้เลขดีเลขเด็ดหรือยังนะครับ ทักกันมาได้หลังไมค์เดี๋ยวพี่ต่ายจะวิ่งไปซื้อตาม ยังไม่ได้เลขกับเขาเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ พี่ต่ายจะมีปล่อยรถหนึ่งคัน ก็จะเป็นเจ้าตัว cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง ราคาเงินสดของเขานะครับ จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท รุ่นนี้พี่ต่ายเคยเอาลงเคยรีวิวไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอถ่ายให้ดูผ่านๆนะครับ แล้วก็ จะมีน้องท่านหนึ่งขอเปรียบเทียบระหว่าง cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z กับ cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ว่าจะเอาตัวไหนดี พอดีเมื่อกี้พี่ต่ายไปเดินดูรถใช่ไหมครับ ออยู่ตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวเดียว เดี๋ยวถ้ารถมาครบเมื่อไหร่พี่ต่ายจะถ่ายให้นะครับ ส่วนใครที่ขอมาก็ใจเย็นๆกำลังทยอยทำให้อยู่ ช่วงนี้กำลังจะว่างนะครับ เพราะปล่อยรถหมดแล้วไปเราไปดูรถเรากันเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะปล่อยวันนี้โดยรุ่นที่เห็นนะครับจะเป็นเจ้าตัว cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง ราคาเงินสดของเขานะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท อ่าก็จะเป็นตัวนี้เลย คันนี้พี่ต่ายเคยอ่าไม่ใช่คันนี้รุ่นนี้พี่ต่ายเคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับว่าอ่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่พี่ต่ายเดี๋ยวขอให้ดูพื้นๆอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครตามมาดูไม่ทัน ก็กระจังหน้าของเกรด Z นะครับเขาจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นเป็นแบบเขี้ยวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกรด Z เนี่ยไฟหน้าของเขาจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี คือจะให้แสงสีขาวนะครับให้แสงสว่างที่ชัดเจนแล้วก็ตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับเขาก็จะมีไฟ Daylight หรือไฟที่ ให้แสงส่องสว่างเวลาตอนกลางวันนะครับช่วยให้รถคันอื่นสังเกตเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ไฟเลี้ยวนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในขณะที่เราเปิดถูกย้ายออกมาไว้ต่างหากนะครับแยกจากโคมไฟหน้าเลยก็จะอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกนั่นเองเกรด Z นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี อ่าอันนี้ก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนแน่นอน แล้วก็ ตัวขนาดล้อแม็กของเขานะครับก็จะเป็นแม็กสีเทาดำนั่นเองก็ วงล้อนะครับก็จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับส่วนยางจะเป็น ยาง Bridgestone นะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองอันนี้พี่ต่ายลองถ่ายแบบเปิดประตูไว้นะครับถ่ายแบบต่อเนื่องเลยไม่ต้องตัดทีละคลิปทีละคลิปอย่างเงี้ย ครับอันนี้ลองดูลองดูครับก็ระบบการสะเทือนของเขานะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับอันนี้ให้ความนุบนึบเฮ้อนึบและนิ่มนวลอย่างแน่นอนด้านหลังนะครับเดี๋ยวขอให้ดูนิดนึงก็จะเป็นแบบแหนบเหนือเพลานะครับก็ข้อดีคือนอกจากให้ความนุ่มนวลแล้วก็ยังเพิ่มความสูงของตัวถังอีกด้วยนะครับแหนบ เป็นสามแผ่นนะครับแล้วก็มีลักษณะด้านบนมีลักษณะที่ยาวขึ้นช่วยให้ความนิ่มนวลนั่นเอง ระบบความปลอดภัยที่มากับตัว Z ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามาครบมากใครออกรุ่น Z นี่ถือว่าคุ้มมากๆนะครับด้วยราคาขนาดนี้ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเข็มขัดนิรภัยสามจุดนะครับแล้วก็ ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันแล้วก็ลงทางลาดชันไอ้ตัวนี้พี่ต่ายลองใช้แล้วนะตัวออกตัวในทางลาดชันเนี่ย ลองลองใช้หลายรอบแล้วแหละแต่ว่ามันมีประโยชน์จริงอย่างเช่นเวลาที่เราไปตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับเวลาขึ้นทางขึ้นอย่างเงี้ยบางทีขณะขึ้นแล้วรถติดอย่างเงี้ยเราต้องจอดนะครับทีนี้เวลาที่เราจะออกตัวนะครับปกติถ้าไม่มีระบบที่ช่วยขึ้นทางลาดชันรถเขาก็จะไหลใช่ไหมครับอันนี้แหละเราต้องมาใช้ทักษะเอาว่าจะได้หรือไม่ได้จะรอดหรือไม่รอดแต่ตัวนี้คือไม่ต้องเลยนะครับคือเราปล่อยคลัตช์ปุ๊บเดี๋ยวเขาเบรกให้สองวินะครับเราก็มีจังหวะในการแตะคันเร่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอันนี้มีมาให้มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูภายในนิดนึง นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีความกว้างและก็หรูหรานะครับ สมกับเป็น All New Gen สาม มาก ตัว หน้าจอนะครับ ก็จะมีหน้าจอให้ เจ็ด นิ้วก็จะเป็นตัวนี้ ครับ ตัวนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับ สวิตช์ควบคุมแอร์นะครับ ออกแบบให้ใช้งานง่ายสวยงามหรูหรา แล้วก็เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด อ่า พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ อันนี้มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย แล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control นั่นเอง ทุกอย่างสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวมีน้องๆถามมานะครับ ว่าตัวเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงไหน อยู่คู่กับตัวเปิดฝากระโปรงนะครับ แผงประตูก็จะมีการบุนุ่มมาให้ แล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black นั่นเอง ตัวเกรด Z สามารถพับกระจกได้นะครับ กดตัวนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนิดนึง อันนี้เสียงจะดังนิดนึงนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้เรานั่งได้สะดวกสบายไม่แพ้กับรถเก๋งเลยทีเดียว ก็เบาะก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้อ่าอันนี้กระชับนุ่ม แล้วก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยตรงนี้ ขออนุญาต อ่า นี่ อันนี้สามารถใช้ใช้งานได้จริงนะครับ ขวด อ่า ขนาดสักเท่าขวดเบียร์เนี่ยตั้งได้สบายเลย แล้วก็ตัวเกรดหนึ่งจุด ไม่ใช่ตัว Highlander ถ้าเป็นเกรด Z สี่ประตูนะครับ ก็จะมีแอร์หลังมาให้ ตัวนี้เป็นแอร์เลยนะครับ ไม่ใช่พัดลม ก่อนที่เราจะขึ้นรถก็จะมีในส่วนของตัวมือจับนะครับ ช่วยให้ผู้สูงอายุอย่างพี่ต่ายเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกนั่นเอง จับที่จับแล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นครับ บันไดข้างตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วก็กระบะท้ายออกแบบให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้น ทำให้เราบรรทุกสัมภาระได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นรถของลูกค้าพี่ต่ายนะ เป็น พี่ต่ายเป็นคนปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำถามคือก็จะมีน้องๆถามเข้ามาหลังไมค์กันค่อนข้างจะเยอะ เรื่องราคารถแล้วก็เรื่องต่างๆเกี่ยวกับตัวรถยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบกลับไปตอบเนาะ ก็เพราะว่าช่วงนี้เดือนนี้คือเริ่มเริ่มกลับมางานเริ่มกลับมายุ่งละ แล้วก็สำหรับใครที่ขอรุ่นนู้นรุ่นนี้มารอแค่จังหวะนะครับมีรถมาปุ๊บเดี๋ยวพี่ต่ายรีบจัดการให้เลย อ่ะทีนี้เราลองมาดูด้านท้ายกันต่อท้ายตัวรถนะครับเขาก็จะออกแบบให้ดูมีมิติอ่าแล้วก็ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หลอดจะเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนกันชนท้ายจะเป็นแบบสองสเต็ปแล้วก็เป็นแบบ built-in ด้วยเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถตัวนี้นอกจากให้ความสวยงามความหรูหราแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยรีดอากาศนะครับ ไม่ให้อากาศวนผ่านท้ายรถ ไม่ให้อากาศวนท้ายรถนั่นเอง ให้เขาผ่านไปเลย จะได้ช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน หรือว่าลดแรงต้านนั่นเอง ตัวเกรด Z ตัวมือจับฝาท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียม ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ จะทำงานคู่กับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ข้อดีของการมีกล้องมองหลังคือปลอดภัยและก็สะดวกเวลาที่เราต้องถอยจอดนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูด้านซ้ายนิดนึง ถ้าใครชอบสีดำพี่ต่ายก็ต้องบอกว่าตัวดำตัวนี้ดำดำเงาดำมากๆนะครับดำถูกใจเลย นี่ก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่ ราคาเงินสด แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ดาวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญเดือนนี้ นอกจากส่วนลดพิเศษนะครับ ที่พี่ต่ายมีให้ ก็จะมีแถมกระบะไลเนอร์กันศาสตร์นะครับ แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย สำหรับครอบครัว อีซูซุ นะครับ ก็รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก ห้าพัน บาทนั่นเอง พร้อมกับลุ้นไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ในส่วนของเงื่อนไขไฟแนนซ์ก็มีให้เลือกนะครับ ถ้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ย อ่า สี่สิบแปด เดือน กะไป เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ ขายของมากไป ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ของเจ้าตัว All New Gen สาม จะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง อ่ะ ไม่งงเนาะ คือเป็นเครื่องยนต์ Generation ที่สอง นั่นเอง โดยขนาดเครื่องยนต์ของเขาก็จะมีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครนะครับชอบความเร็วชอบการเร่งแซงแซงแบบทันใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามาฉับไวแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวแรงบิดตัวนี้บรรทุกหนักขึ้นเขาลงเขาช่วยในการออกตัว ตัวนี้มีแรงบิดมหาศาลนะครับ มากถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง เมื่อกี้แรงม้าพี่ต่ายบอกไปหรือยังครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้ที่ สามพัน รอบนะครับ การรับประกันเครื่องยนต์ก็คือจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ สาม ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่ทีนี้ลูกค้าอย่าลืมนะครับ ต้องนำรถกลับเข้ามาเช็คที่ศูนย์ อีซูซุ ที่ใกล้บ้านที่สุด ส่วนใครอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ออกจากที่ไหนก็ได้ มาหาพี่ต่ายเลยนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์ สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อ่า เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า อันนี้เป็นเบอร์โทรหรือนะครับ ทักไลน์พี่ต่ายมาก็ได้ เอาเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ชื่อเดี๋ยวพี่ต่ายให้ทางศูนย์บริการติดต่อกลับนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องขออนุญาตนะครับ ที่จะทำความสะอาดรถคันนี้ต่อต้องเช็ดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่ลูกค้าจะมาถึง พี่ต่ายก็ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายตอนนี้ช่องของพี่ต่ายก็เริ่มมีคนติดตามจำนวนเยอะขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วอ่าก็จะพยายามดูแลกันให้ทั่วถึงนั่นเอง ก็ขออนุญาตฝากเพจนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถ อีซูซุ นะครับสามารถติดตามพี่ต่ายได้ทางต่ายขาย อีซูซุ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองครับแล้วก็สำหรับวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับรถ อีซูซุ หรือกิจกรรมเกี่ยวกับรถนะครับก็มาติดตามได้ที่ช่อง อีซูซุ บายต่ายนั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากสอบถามราคาหรือสอบถามตรงไหนมาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะเข้าไปตอบอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตทำความสะอาดรถให้ลูกค้าก่อนก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนรวยๆเฮงๆเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ